โอ้ข้างนอกมันลมดีจังเลยอะ
แต่นู่นนี่นอนนอน
ไหนไหน
นอน
ตัวใหญ่ไหม
ไปไหนไปไหนเร็ว
เอาหนอนมาใส่ยายเหรอ
ใช่
อุ้ยไม่สง
ไปไม่ได้
เข้ามา
รถไปไม่ได้
อืมพี่มาแล้วน่ะเร็วเร็ว นู่นคุณยายอีกรอบหนึ่งอยู่หน่อย สาวนาปั่นจักรยานฮึบ อือหือ อือหือ สวัสดีตอนเช้าก่อน
เอาน้ำมาหน่อย
พี่น้องเพชรน้องเพชรจ๋าสวัสดีตอนเช้าหน่อย
เอาน้อง
อะไรนะคะ นมเปรี้ยวที่ไหนลูก อ๋ออยู่ในตู้เย็นไปให้ยายนา หนูเข้าไปเอา จ๋า
เล่ไปไหน
ตาเล่จะเอารถไปซ่อม
ไม่ใช่ เล่ไปทำงาน
อ๋อตาเล่จะไปทำงาน
ฮัลโหลผม
อ่าเอา อะอะไรนะพูดใหม่สิเอา พูดดังๆอีกครั้ง ไม่ใช่ฮัลโหล
ฮัลโหล
กุดอะไร
Good morning.
How are you?
How are you?
ไม่ต้องปิดค่ะปิดเพชรไม่ได้ค่ะเอาปิดพี่พลอยไม่ได้ค่ะ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ อาจารย์ทำหนูหน่อย ทำ เย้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  ปิด
ออกมาค่ะ หืมหนูยายทำไม่ได้ยายตัวใหญ่
แล้วก็ปิดแล้วนะ
ไม่เอาค่ะไม่ปิดมาแล้วเหลือตาจะเอารถตู้ออก ดูดูพี่พลอยเปิด อันนั้นให้พี่ดู <laughs> เอ๊ะแล้วพี่จะกวาดใบไม้ใส่หนูแล้วแล้ว ถอยออกมาเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  พลอย อ่า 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 เห็นอยู่เออ ดูพี่ดูพี่ดูพี่เขาทำงานอยู่อ่ะถอยออกมาค่ะยายไม่ได้น้องเพชร ใช่น้องเพชรต้องไปเอา อย่ามาหัวดีอยู่นี่เสียงเมียง ใช้ทุกคน ดูมึงมึงมึงทางอนหนูพี่น้อง มึงทางอนหนู อ่า แกผิดชละสาวเจ้าเปิดเปิดงอนเอามาให้พี่พลอยด้วยนะคะ เอามาสองกล่องด้วยนะ